ช่วงที่ PM เยอะๆอะค่ะ เราจะแสบจมูกจนแบบมันมีเลือดไหลออกมาที่จมูก
อืม
พอเราเจ็บปุ๊บ เราก็ฉีกUMI ฉีกเอ็กโซกิน
อ๋อ
มันก็เบาเจ็บ แล้วก็เลือดมันก็ไม่ไหล
อืม ก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างครับ
ช่วงที่ PM เยอะๆอะค่ะ เราจะแสบจมูก พอแสบมากๆมากๆไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มปวดกระดูก ถ้าคนที่เป็นไซนัสเนี่ย ที่มีหนองในจมูกอะไรประมาณนั้นนะจะเข้าใจว่า
อ๋อ
มันเจ็บมาก เราก็ทนไปเรื่อยๆ ทนไปเรื่อยๆ
อืม
จนแบบมันมีเลือดไหลออกมาที่จมูก คือมันก็เป็นอาการอักเสบ เป็นเนื้อเยื่อที่มันอักเสบ
อืม
แล้วถ้าเราปล่อยไว้แบบนั้น ร่างกายมันก็จะสร้างถุงน้ำมาครอบไว้
ครับ
แล้วก็กลายเป็นเนื้องอก
อ๋อ
ถ้ามันใหญ่มากๆ อุดรูจมูกไม่สามารถหายใจได้
หายใจไม่ได้โอ้ครับ
ก็ต้องไปตัดออก
ครับ
พอตัดออกสภาพแวดล้อมเดิมๆ PM เยอะเดิมๆ มันก็งอกออกมาอีก
อ๋อนี่มีแบบนี้เกิดขึ้นกับใครอะครับหรือว่าเกิดขึ้นกับคุณอีฟเอง
มีกับเพื่อนที่ทำงานนะคะ
แต่เพื่อนที่
ของเราแค่เลือดออก
แต่เพื่อนที่ทำงานนี่เป็นเนื้องอกไปแล้ว
ใช่
นครสวรรค์นี่ PM 2.5 ก็เยอะเหรอครับ
เหมือนในทีวีเลย ที่แบบอยู่จากตึกสูงๆแล้วก็มองลงไปได้แค่ไม่กี่เมตรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
แล้วเราก็ดีใจ อุ้ยทะเลหมอก แต่จริงๆมันไม่ใช่
จริงๆมันคือ PM 2.5
มันคือสารพิษที่สามารถเล็กมากจนสามารถเข้าทางผิวหนังก็ได้ไม่ใช่เข้าทางจมูกอย่างเดียว
อ๋อ อื ม
คืออย่างของเราอ่ะพอเราเจ็บปุ๊บ เราก็ฉีกUMI ฉีกเอ็กโซกิน
อ๋อ
มันก็เบาเจ็บ แล้วก็เลือดมันก็ไม่ไหล
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยให้มันอักเสบเรื้อรัง
แปลว่าต้องก็ทานมาหลายปีแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
หลายปีหลายปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ที่จริงเนี่ยเรากินเพื่อต้องการที่ยังไงก็ได้ให้มันหายปวดกระดูก
อืม
แต่ของแถมก็คือสวยด้วยหน้าใสด้วย
อ๋อผิวพรรณดี
เจลพัดUMI ทานง่ายอร่อยด้วย ลองทานดูนะคะ
ในปัจจุบันนี้ เราพบปะกับผู้คนตลอดเวลาเราจับมือกัน เราจูบแก้มกัน เราเข้าไปนั่งแท็กซี่แล้วก็ออกมา มีแบคทีเรียอยู่ทุกที่ เราทิ้งแบคทีเรียไว้ในสิ่งของต่างๆ และเราก็รับมันเข้ามาจากสิ่งของต่างๆ ระบบภูมิคุ้มกันของเราจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบ อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าUMI UMI มีส่วนผสมต่างๆ จากสารสกัดสาหร่ายทะเล เรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณ ช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกัน ตอนนี้มาทำงานได้สองทาง ความเจ็บป่วยบางอย่างปัญหาบางอย่างที่เรามี เป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไป มันเพิ่มสูงเกินไป ฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไป และเรารู้สึกไม่สบาย มันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้น ช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็น ประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจาก Fucoidan คือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกาย เพื่อลดการอักเสบนั้น Fucoidan เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้ และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเอง มันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้น มันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้ มีประโยชน์มากมายที่ได้จาก Fucoidan เมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของ Fucoidan เมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจล เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล คุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลัง เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ Fucoidan เองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกาย ร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็ว อย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้น ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วย UMI เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ทุกคนควรจะลองมัน นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน